วัสดีครับมาเจอกับช่างตีรักหก Channel นะครับ วันนี้ก็มาเจอต้อมเอ๋ยใจเย็นโยงทุเรียนนะครับ วันนี้ต้อมเอ๋ยใจเย็นเป็นคนดังใน YouTube ช่างตีนะครับ ก็วันนี้ช่างตีก็ได้พาเขามานะครับ ก็เขาทำงานอยู่ต้นเนี้ยดีเดียแต่ดึงข้างๆช่างตีเนี่ย เดี๋ยวช่างตีพาขึ้นไปนะครับ วันนี้ช่างตีหล่อเหมือนเดิมนะครับจำเต็มตาเหล่ไปนิดนึงครับ นี่ครับต้อมเอ๋ยใจเย็นทำงานอยู่ข้างบนเนี่ยครับ <laughs> ก็ช่างตีพามาพอดีครับต้อมเอ๋ยใจเย็นเขาเรียกนะครับ เรียกใครช่างตีมาช่วยโยง
ไม่ได้เรียกมาเอง
ฮะ
มาเอง
<laughs>
มั่ว
ก็วันนี้ช่างตีมาเองครับ มาหาคลิปเด็ดๆให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ
ไม่บ้าแล้วไม่เห็นเรื่อง
ฮะ
อย่าเพิ่งอ้าวเชือกมด เอาเชือกมาอันนึงไง เร็ว
เอาเชือกเอาเชือกกันนี่ครับเชือก
เกะกะเอ้ย
นี่ครับ ก็เดี๋ยวต้อมเอ๋ยใจเย็นเขากลับบ้านแล้วนะครับ พี่น้องเขาหน้ากลับเย็นๆทั้งตีหน้ากลับเย็นๆไปอัพคลิปให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ช่างตียังไม่ได้อัพคลิปสักอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่
ชื่ออะไร
ฮะ
ไม่ชื่ออะไรดู
อะไร คลิปเหรอ
ว่า YouTube ช่องอะไรผม
เอาสำหรับคลิปนี้ช่างตีขอจบเพียงแค่นี้นะครับช่างตีมีสามคลิปนะครับ ที่จะอัพอัพคลิปลงให้พี่ๆได้ดู แล้วก็ต้อมเอ๋ยใจเย็นนะครับ ที่อยู่ทาง YouTube ช่างตีด้วย เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ เคยออกช่อง YouTube ช่างตีแล้ว ไปย้อนดูได้นะครับ โอเคครับ